คุณลุงทิพย์จากจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับครับ
ถามว่าไงครับคุณลุง
เออไอ อยากจะเรียนถามว่า เมียงฝ่ายสร้างนาหนองปูด้งเขาเอาน้ำเข้ามาทำการเกษตร เขาสร้างเมืองฝ่ายตั้งแต่เนี่ยพศสองพันห้าร้อยครับ แล้ว ทีนี้ เจ้าบ้านเขาตั้งหลายนี่เขาไปเอา เอาไร่ทำการเกษตรที่หัวฝาย แล้วทีนี้
คุณลุง คุณลุงทิพย์ครับ
เจ้าบ้านทำ เจ้าบ้านทำประขาย
ลุงทิพย์ครับ
นายทุน มาได้ตกลงไปหอนายทุนพศสองพันห้าร้อย
ลุงลุงครับ ลุงได้
เราไม่ค่อยได้ยินแน่เลยพี่ถนอม
ห้าสิบห้าเขาไปฟัดเอานสสามอ่ะ โดยชาวบ้านไม่รู้อ่ะ
อืม คุณลุงทิพย์ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเขาไปเกิด เกิดเอาลำเหนียงจะเข้ามานาน่ะ มามาบ่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้
อืม ลุง
ครับ
ลุงทิพย์
ครับ
ลุงฟังผมด้วยนะครับลุงครับผมเรียกลุงนะผมเรียกลุงอยู่คุณลุงทิพย์นี่อยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ หมู่ที่ห้าครับ บ้านคอนพึ่ง
ตำบล ตำบลอะไรนะ
ตำบลแม่ขะตวน
แม่กระตวนเหรอ
แม่ขะตวน
แง่กระตวม
อำเภอ อำเภอ
ศพเมย
อำเภอสมเมย
ศพเมย เอ่อปัญหาของคุณลุงคืออะไรนะ
ปัญหาเกี่ยวกับจะเอาน้ำเข้ามาหาลำเหมียงมาบ่ได้นะที่เขาจะ เอาจาก
อ๋อ ต้องการน้ำต้องการน้ำต้องต้องการน้ำทำนาใช่ไหมครับลุง
แม่น้ำมามาได้เพราะว่า ครับครับครับ
จะเป็นนาปรังอ่ะเนาะตอนนี้ก็ต้องทำนาปรังใช่ไหม
ทำทำประเดี๋ยวนี้นาปลางไม่ใช่ครับเอาทำกินกับการเกษตรใส่ข้าวโพดอะไรอย่างกันนะ
ทำ อ๋อทำข้าวโพดทีนี้
ครับ
คือ มันมีเหมืองน้ำอยู่แล้วแต่ไม่มีน้ำอย่างนั้นใช่หรือเปล่าครับ
นี้น้ำนี้แต่ว่าเขาขุดเอาน้ำมาน่ะ มาเดี๋ยวนี้เจ้าของที่เขา บอกว่าเขาเขาจะมาฮื้อผ่าน
ก็ไม่ให้ผ่านแล้วอ๋อแล้วที่ผ่านมาน้ำมันผ่านที่นั้นยังไงอะครับมันผ่านมาด้วยวิธีไหนมีคลองมีมีสูบน้ำมา
ครับ ผ่านผ่านมาต่ำคลองเขาตีฝายแล้วขุดคลองมาแล้วทีนี้เจ้าของที่บอกว่า ปลายเดือนเมษาเขาจะโถม เขามือได้มามือได้จอยละแล้วเขาจะมีปัญหาจะได้เอาได้วะ
อ๋อแล้วคลองนั้นเนี่ยมันเป็นคลองสาธารณะหรือคลองของเขาส่วนตัว
คลองมันเป็นคลอง คลองของสาธารณะครับ
คลองสาธารณะแล้วคนเดือดร้อนเนี่ยนอกจากคุณลุงทิพย์แล้วมีคนอื่นอีกไหมครับ
อืม
มีเป็นร้อยครับ สามหมู่บ้านครับ
มีเป็นร้อย เอ่อที่ผ่านมาลุงทิพย์กับชาวบ้านได้นำความทุกข์นี้ไปบอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตหรือยังครับ
บอกแล้วครับ ไปถึงอำเภอ
เพิ่นว่าจังไหน
ทุกที่ครับ
เพิ่นว่าจังไหน
ทางอำเภอเขาจะช่วยอยู่แต่ว่า
อืม
ได้ขึ้นศาลมาแล้วครับ
โอ
ขึ้นศาลด้วย
เขาเอากันไปขึ้น้ศาลที่เชียงใหม่
ขึ้นศาล
ผลว่ายังไง
เขาบอกว่า
อืม
คะ
เขาบอกว่าศาลศาลเนี่ย มาได้ แบบแบบมาได้สอบถามกันอ่ะ เจ้าที่เขาที่ตังเหนือที่ว่ามาเฮือหอกผ่านนะ
อืม
เอาบอยเข้า เพิงเปี้ย ต่อศาลอ่ะ ศาลก็บอกว่าอ๋อเพื่อนมีหลักฐานพร้อมจะนี้หมู่ หมู่ชาวนาหมู่เกษตรทำนาเนี่ยแพ้แล้วเขาอีก
อืม คุณลุง
ครับ
ผมฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะขออภัยคุณลุงด้วย เอ
ครับ
อ แสดงว่าเราฟ้องเจ้าของที่ใช่ไหมฟ้องเจ้าของที่ใช่ไหม
เขาไม่ได้ฟ้องครับ
ใครฟ้องอ่ะ
ใครใครใครปรึกษาถามว่าจะนี้จะได้เอามาได้อีไม่ได้ครับไม่ได้ฟ้องครับ
เจ้าของที่ฟ้อง ไม่ได้ฟ้องเหรอ
เดี๋ยวนะมันไปศาลแล้ว
เอาแล้วตกลงว่าศาลศาลมีคำสั่งพิพากษาอะไรหรือเปล่าคะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นศาลฟ้องกันใช่ไหมตกลง
ไอ้อันนี้เจ้าของที่ฟ้องชาวนาฟ้องการเกษตรครับ
อืม
ว่าว่าไปขุดเอาที่ของเขาอ่ะเอาน้ำเข้าไปที่ของเขา
อ๋อเขาก็เลยฟ้อง
เจ้าของที่
เขาเลยฟ้อง
เจ้าของ
ฟ้อง
ฟ้องในเรื่อง
เจ้า
ทีนี้
เจ้าของที่เจ้าของที่เจ้าของที่ฟ้องใครอ่ะฟ้องใครลุง
แล้วพอนี้ ฟ้องฟ้องชาวนาฟ้องการเกษตรชาวนาที่ทำการเกษตรครับ
ฟ้องลุงด้วยเปล่า
ครับบอกว่า บอกว่าจะ บอกให้ได้ผ่าน มาเดี๋ยวนี้ทุกวันมานี่ก็ผ่านให้เรามาแต่ว่ามันบอกว่า เออพอเป็นอย่างผ่านไปก่อน
อืมคุณคุณ
ปลายเดือนเมษานี่เขาจะโถมเนี่ยถ้าเขาโถมแล้วเขามีทางมานี่ได้ว่า
คุณคุณลุง คุณลุงทิพย์ครับ
ครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือคดีไปถึงศาลแล้วใช่ไหมครับลุงไปฟ้องกันแล้วใช่ไหมแต่เขาฟ้องเขาฟ้องเขาฟ้องชาวนากี่คนอ่ะฟ้องกี่คน
ครับ ชาวนานะเป็นผู้เป็นร้อยครับ
ที่ถูกฟ้องอ่ะที่ถูกฟ้องอ่ะครับ
ครับครับ
ที่ถูกฟ้องกี่คนครับลุง
ชาวนาชาวนาทำการเกษตรครับมีเป็นร้อยนะแหละทีนี้ เขาฟ้องในฟ้องสำหรับ คนที่ไปทำมาได้
อืม
แต่ชาวนาทุกคนก็โดนฟ้องหมดแล้วแต่ว่าเขา
โดนฟ้องโดนเจ้าของที่ฟ้องอ่า
ขึ้นศาลหมดแล้วพร้อม เขาไปสอบถามคน
อ่าหนึ่งนอกจากว่าเราไม่มีทางจะส่งน้ำไปจากเหมืองไปส่งน้ำไปปลูกไร่ข้าวโพดอะไรแล้วเรายังถูกฟ้องอีกใช่ไหมครับลุงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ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 
เอ่ออย่างนี้ครับคุณลุงผม อำเภอสบเมยสบเมยเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเมืองแม่ฮ่องสอนหรือใกล้กับแม่สะเรียงใกล้ไหนลุง
ใกล้ไม่เสลียงครับ
ใกล้แม่เสรียงถ้าใกล้แม่เสรียงเนี่ยศาลแม่เสรียง
ครับ
อืม
อืม เอ่ออย่างนี้ได้ไหมครับคุณลุงคุณลุงผมให้คุณลุงเนี่ยไปรวมเพื่อนบ้านก่อนนะลุงนะที่ถูกฟ้องอ่ะนะ
ครับครับ
ไปรวมกันก่อนนะเพื่อแก้คดีทางศาลก่อนดีไหมครับลุง
ครับ
อ่าเอาเรื่องถูกฟ้องตรงนี้ก่อนลุงต้องการอะไรต้องการช่วยถามเรื่องคดีความหรือต้องการน้ำกันแน่ตอนนี้หรือลุงต้องต้องการทั้งสองอย่าง
หมอหมดอื่นมันตัวเกี่ยวครับเขาต้องการอยากน้ำถ้ามีมีเอาน้ำเข้ามานาทำการเกษตรได้ในพอใจแล้วครับ
อืมต้องการน้ำ
เข้าใจแต่ว่ามันถูกฟ้องอยู่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องแก้โจทย์การถูกฟ้องก่อนถ้างั้นลงนะถูกไหมแก้ให้พ้นผิดตรง
ก็ต้องหลุดทั้งสองอย่างแหละ
ครับ
นี้ก่อนถึงจะไปว่ากันว่า ว่าเราจะเอาน้ำส่งผ่านพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้อย่างไรใช่ไหมครับ
ครับครับ
เอ่อคุณลุงไปรวมเพื่อนบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะส่งเรื่องนี้ให้อาจารย์ณรงค์ศิรสันนะครับอัยการฝ่ายแผนและช่วยเหลือทางกฎหมายประชาชนเนี่ยจะได้ประสานกับอัยการศาลจังหวัดแม่เสรียงผมเข้าใจว่าอยู่แม่เวลาลุงไปขึ้นศาลขึ้นศาลแม่เสรียงหรือเปล่า
ครับ ครับครับขึ้นศาลขึ้นศาลไม่เลี้ยงครับ
เออโอเคตรง
อืม
แต่แต่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยววันนี้เขาไปขึ้นศาลเชียงใหม่ครับ
ที่เลย
อะไรนะไปที่เชียงใหม่
มันคน
ไม่เลี้ยววันนี้เขาห้องกันไปขึ้นศาลเนี่ยเชียงใหม่บนนั้นไม่เลี้ยงไม่ใช่ครับ
แม่เสรียงส่งไปเชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ ไอ้เจ้าของที่น่ะ ฟ้องแล้วก็ต้องการเอาหมู่ชาวนาเนี่ยขึ้นไป ศาลเชียงใหม่ครับแต่ชาวนามันไม่มีความสามารถจะไปหลายนะไปได้สองสามคน
อ๋อ อื
อ๋อไปฟ้องที่ศาลเชียงใหม่
มโอเคไม่เป็นไรครับลุงตรงนั้นอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขอประสานทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่แม่เสรียงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมขอว่าขอท่านว่าลงไปช่วยพบชาวนากลุ่มนี้เขาหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะนะดีไหมครับลุง
ครับ ครับ
ไปพูดคุย
ครับครับครับ
เนาะให้ทางอัยการเนี่ยมาช่วยดูซิคุยกันดูซิ
ถึงที่เลย
ว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ครับ
นะครับที่เขาฟ้องชาวนาเพราะชาวนาต้องการ
น้ำเข้านา
ทำคลองส่งน้ำผ่านที่เขาแล้วก็ถูกฟ้องใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
พอถูกฟ้องเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปพอน้ำผ่านตรงนั้นไม่ได้เนี่ย มันก็เกิด
ครับ
เดือดร้อนแหละปลูกพืชไม่ได้
ปัญหาเลย อ่าปลูกพืชไม่ได้ซึ่งเดี๋ยวถ้าผมมองพื้นที่ไม่ออกนะแต่ว่าถ้าพอถึงขั้นหนึ่งแล้วบอกโอเคพอถ้าถ้าถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ผ่านทางอื่นได้ไหมกรมชลช่วยชาวบ้านได้ไหมอ่า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ว่ากันกับทางกรมชลอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทีมงานบันทึกเรื่องของคุณลุงให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งอาจารย์ณรงค์แล้วขอว่าขอความช่วยเหลือจากท่านอัยการคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับให้ท่านช่วยเรื่องนี้นิดนึง นะครับว่าช่วยไปพบชาวบ้านทีเพราะว่าชาว
ครับครับ
ค่ะ
บ้านคงเดินทางยากอ่ะเนาะพออุ้ยแม่อุ้ยเนาะ
ครับครับครับ
อยู่ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเลยอ่ะ
นะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ลุงอะอายุเท่าไหร่
อายุแปดสิบสองครับ
โอ้โห
ฮะแปดสิบสองเหรอ
แปดสิบสองแล้วพี่ถนอม
ครับ
พออุ้ยนะพออุ้ยพออุ้ยทิพย์นะ
ครับครับ
อืมอุ้ยทิพย์อุ้ยทิพย์แปดสิบสองปีอืม
เรายังแข็งแรงอยู่นะคะเสียงยังแข็งแรง
เอออุ้ยทิพย์เบอร์โทรศัพท์อุ้ยเบอร์อะไรเบอร์พออุ้ยเบอร์อะไร
แล้ว
ศูนย์แปดสี่เก้าสี่หนึ่งสองสามสามหนึ่งใช่ไหม
ศูนย์แปดสี่เก้าสี่หนึ่งสองสามสามหนึ่ง
เดี๋ยวอ่ะอ่ะบอกอีกทีบอกอีกทีให้ลุงไอ้ไอ้พออุ้ยแกบอกดิ
มีมีอยู่
ศูนย์แปดสี่
ครับ
นั่นละศูนย์แปดสี่เนาะ
ครับผม ครับ
เก้าสี่
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
สามหนึ่ง
ครับ
ครับ
ที่ผมให้พ่ออุ้ยบอกเนี่ยก็เพราะว่าความจำดีมาก
จะได้ฟังเหรอคะ เป๊ะเลยปกติคนแก่จะจำไม่ได้นะเบอร์ตัวเองอ่ะ
เอ อความจำดีมากนะอุ้ยทิพย์ความจำดีมากมีคนโทรมาหาเราหลาย
ศูนย์แปดสี่เก้าสี่
ครับครับ
คนชวนโทรมาก็ถามว่า เออแล้วเบอร์โทรศัพท์ของ
เบอร์
ที่โทรมาเบอร์อะไร
คุณป้าเบอร์อะไรคะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้จึงทำให้หลายครั้งที่เขาส่งข้อมูลมาเราไม่มีเบอร์โทรเพราะคนโทรมาจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
มันมีเบอร์ติดต่อกลับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่ถนอม
ใช่ใช่
เอ๊ะไปนั่งรับสายอยู่เอ้าจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
ทำไง
เอาไงดีเนี่ยเอ๊ะบอกว่าคุณป้าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณป้าจดเบอร์หนูเอาไว้แล้วป้าโทรกลับมาเบอร์หนูหนูจะได้มีเบอร์ป้าอยู่
ทำไงจะติดต่อได้ เออ จะได้รู้ว่าเบอร์ป้าเบอร์อะไรเออ
<laughs> เราใช้วิธีนั้น
อุ้ยทิพย์จำแม่นเลยอุ้ยทิพย์เดี๋ยวขอประสานนะอุ้ยนะคนเป็นร้อยเลยใช่ไหมอืม
ครับครับ ฮะ
อบตตรงนั้นอบตอะไรอะครับ
อบต ตำบลแม่กระตวน
อบ
แม่กระตวง
ตอบตรู้เรื่องนี้ใช่ไหม
อบตก็โดนครับ
อ้าวโดนฟ้องเหมือนกันเหรอคะ
เออ
ครับครับนายกอบต
เห
โอ้
ก็โดน
รอ
โอ้
อ๋อ
เพราะ
เดี๋ยว
แสดงว่าอบต
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ข้างชาวบ้าน
เพราะว่าเอางบเอางบมาจากรัฐบาลแล้วก็เอามา
อบต อ๋อ
มาเกตมามาอันนี้คุกท่านแล้วกับ
อบตเขาช่วยชาวบ้านก็เลยโดน
งบมาจากอบตครับแล้วก็โดนฟ้องมาทุกกันหมดละ
โดน อ
อืมอืม
ื มแสดงว่า
งบการขุดลอกทองเอ้ยทำท่อส่งน้ำมาเนาะ
ครับ
แสดงว่านายกเผลอๆนายกอาจจะต้องถูกร้องไปถึงปปชหน่อยนะถ้างั้นถ้าว่าเขาเจ้าของที่เขาเอาเรื่องอะนะ
แม่คะตวนนะคะแม่คะตวน
เออ แม่กระตวนแม่กระตวน
เออ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่
อบตอบตแม่กระตวน
แม่กะ
คะตวนแม่คะตวนคอควายสระอาตอเต่าวอแหวนนอหนูเนาะ
แม่ แม่คะตวน ใช่ใช่แม่คะตวน
อืม เดี๋ยวเราค่อยติดต่อนายกอบตอีกทีเพราะท่านนายก
แม่
ท่านนายกคนเก่าหรือคนใหม่หรือคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันนี่นะคนที่โดนฟ้องเนี่ย
เอ่อคนเดียวจะได้ได้รับเลือกตั้งอีกใช่ไหม
ค่ะ
นะครับครับเลือกตั้งก็ได้คืนมา
อ่า
อืมได้ใจชาวบ้านได้ใจชาวบ้าน
อ่าได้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  เดี๋ยวทีมงานต่อต่อหาเบอร์โทรศัพท์นายกอบต
โอเค แม่คะตวน
นี้หน่อย นะ อุ้ยเดี๋ยวผมคุยกับอุ้ยตามนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ตามเรื่องให้ว่าถ้าเป็นไปได้
ครับ
ถ้ายังไงเนี่ยเวลาฟ้องกันเยอะขนาดนี้มันคงจะเป็นเรื่องเป็นประเด็นอยู่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับ
ครับครับ
ขอบคุณอุ้ยนะเดี๋ยวผมจะตามมากับนายกอบตอีกทีหนึ่งนะอุ้ยนะ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับอุ้ยทิพย์ดูแล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเช่นกันครับ
สุขภาพนะอากาศหนาวหนาวเย็นๆนะอุ้ยนะ